หิวไม่หยุด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำกล้วยบวชชีมะพร้าวแก่กันนะครับ เพื่อนๆได้ยินไม่พลาดหรอกครับ กล้วยบวชชีมะพร้าวแก่ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมวัตถุดิบตามนี้ครับ กล้วยน้ำว้าสองหวี จะได้ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ลูกนะครับ หัวกะทิ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ หางกะทิ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ น้ำตาลปี๊บ หกสิบ กรัมครับ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชานะครับ ใบเตยหอม หนึ่ง มัดครับ เนื้อมะพร้าวน้ำหอมแบบหนา ห้าร้อย กรัมครับ ไปดูวิธีการเตรียมกล้วยกันเลยครับ เรามาเริ่มจากวิธีเลือกกล้วยก่อนเลยนะครับ เราเลือกกล้วย เอาเป็นว่าสุกพอดีแหละครับ หรือไม่ก็เหลืองๆเขียวๆแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันครับเพื่อนๆ ไปดูวิธีการเตรียมกันครับ ให้เพื่อนๆตัดกล้วยออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำมาหั่นหัวหั่นท้ายออกแบบนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆหั่นกล้วยเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆนำกล้วยลงล้างน้ำสะอาดอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการล้างฝุ่นและเพี้ยที่ติดมาตามซอกเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเรามาเตรียมเนื้อมะพร้าวกันครับ เนื้อมะพร้าวที่เราได้มาเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จริงๆก็เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนแหละครับ แต่พอดีว่ามันเป็นส่วนของเนื้อหนา ผมก็เลยเรียกมันว่าเนื้อมะพร้าวแก่ครับ ให้เรามาเตรียมโดยการหั่นให้พอดีคำครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ให้เพื่อนๆนำพักไว้ก่อนนะครับ เรามาเตรียมต้มน้ำกะทิกันครับ นำหางกะทิขึ้นตั้งไฟกลางนะครับ ใส่ใบเตยลงไปครับ จากนั้นคนไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ จนกว่าน้ำหางกะทิของเราจะเดือดครับ เมื่อน้ำหางกะทิของเราเดือดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเติมเกลือหนึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ จากนั้นเพื่อนๆคนต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้เพื่อนๆเติมเนื้อมะพร้าวลงไปครับ จากนั้นเพื่อนๆคนต่อไปสักประมาณสามนาทีครับ ปรับเป็นไฟอ่อน ปิดฝา แล้วตุ๋นต่อสิบนาทีครับ ระหว่างที่เรารอตุ๋นเนื้อมะพร้าวนะครับ เรามาเตรียมต้มกล้วยกันครับ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดนะครับ นำกล้วยลงต้มสิบนาทีครับ เมื่อผ่านไปสิบนาทีแล้ว ตักกล้วยขึ้นแช่น้ำเย็นนะครับ ในขั้นตอนนี้จะทำให้กล้วยเย็นลงนะครับ จะทำให้เราปอกและก็หั่นได้ง่ายขึ้นครับ กล้วยที่แตกแบบนี้ถือว่าเรามาถูกทางเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้กล้วยจะหนึบมากเลยครับ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ครับ สามารถคลุกมะพร้าวโรยน้ำตาล ก็จะได้ขนมทานเล่นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ได้แบบนี้แล้วเราพักไว้ก่อนนะครับ เรากลับไปดูน้ำกะทิที่ตุ๋นเนื้อมะพร้าวกันนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆเปิดไฟกลางครับ แล้วคนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถตักใบเตยออกได้แล้วนะครับ คนให้น้ำกะทิกลับมาเดือดอีกครั้งนะครับ จากนั้นเติมเนื้อกล้วยลงไปได้เลยครับ ในระหว่างนั้นให้เพื่อนๆชิมรสชาติดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตามความพอใจของเพื่อนๆเลยครับ แต่รสชาติจะต้องเป็นรสชาติที่หวานนำมาเลยนะครับ เมื่อเติมเนื้อกล้วยลงไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคนสักพักหนึ่งครับ ในขั้นตอนนี้ยังเปิดไฟกลางอยู่นะครับ จากนั้นลดเป็นไฟอ่อนนะครับ แล้วเติมหัวกะทิลงไปได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเติมหัวกะทิลงไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคนอย่าหยุดมือเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆครับสักพักหนึ่ง แล้วเพื่อนๆชิมรสชาติดูครับ รสชาติจะต้องออกมาเป็นหวานมันกลมกล่อมนะครับ ไม่มีรสชาติไหนโดดเกินไปนะครับ เนื้อมะพร้าว ก็จะนุ่มแล้วครับตอนนี้ แล้วก็มีรสชาติที่ดีขึ้นกว่าตอนแรกมากเลยครับ เมื่อได้รสชาติดังที่ผมพูดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับ เมนูนี้ก็น่าดูนะครับ คลิกเลยครับ คลิกเลย